อาสาวบัวพา รายงานตัว
กราบสบายดี <laughs> กราบสบายดี FC ทุกๆคน ที่ฮักแพงชูหมองชูบอน
เอาเกี่ยวเกี่ยวหมดนี่มันจะบ่ได้เกี่ยว เกี่ยวแล้วแล้วเลยได้บาดนี่บ่ได้เกี่ยวอีก
สู้ได้ยัง ได้กบแดงมันอยู่
เอา อ้ายรายงานโตดูเจ้าน่ะ
รายงานแนวใด
สบายดีงามๆดู
ว่าโอ้สบายดี เมื่อนี้คอยได้มาโอกาสได้เกี่ยวเข้าน้ำ
นี่ยกโป้มันบ่มันสบายดี
น้องสาวคอย สาวโบพังเล่าวเป็นมือสุดท้าย
<laughs>
คักอลี ขอขอบใจ
มีแต่ผู้บ่เต็มอีก
พอบอกเราไม่ไพ่เด้อ
มาอยู่นำกันมีแต่ผู้บ่เต็มทีมงานบ่ห่วงสวยทีมงาน
อีใบบัวรายงานโต
รายงานตัวพี่น้องสบายดีทุกคน FC เพื่อน มันบ่คล่องแล้วเด้นะทั้งเปิดคลิปเพื่อจะได้อาจารย์โต
มันต้องคิดอย่างไร
บรรยากาศเมื่อนี้ก็ล่มครึ้มพี่น้องตอนเช้าก็มีฝนตกลิ้นน้อยหนึ่งเฮ็ดให้หวั่นๆย่านๆน้อยหนึ่ง ฝนตกลิ้น โอ้ยหมัดผมเพิ่นกะห่วงเข่าโอ้เท่ขนาดเลยงามปันปิ่นปักผมไปเลย
ขอขอบใจ
<laughs>
ที่ส้ม
ไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะพี่นางข่อยนี่บ่ปากบ่ติ้งบุก ไปไกลกว่าหมู่
ที่นางคอยนะย่านกล้อง ยนเข้าป่ายก
โอ้ลูกไผ่มันใหญ่เพ่นนี่เกี่ยวเขาไว้ขนาดเลย ผู้โลตัดลงผู้ย่างผู้พี่น้อง จะหน่อยแล้วนี่ก็ลงพุ่น เดี๋ยวโฆษณาเว้าโคขี้แขวก่อนจักหน่อยจังสิเกี่ยว
เดี๋ยวถามแน่แม่หนาเทียงกับเลือดนะ
เก็บภาพวันสุดท้ายของปี
พอพี่นาง เลือดยังในตนาเทียง
จักขอยหาบ่เห็นดูเขาบ่ฮู้ว่าเลือด
มีอยู่บ่ได้อยู่บ่แมงมันน่ะ
พี่น้องเคยเห็นนี่แมงมันนี่
ในตลาดเที่ยงหรืออยู่ในแปด
หนาเทียง
อันนี้พี่น้องบ้านเจ้าแมงยังอันนี้
เนี่ยเราอุ้มมานะ
แมงมันหัวขาด
อ้าวมันคือบ่มีหัว
โอ้เลือดตัดขาไก่มื้อเช้านี่
หัวมันขาด เอาไห่ซาบัวผ้า ขี้ข้านค่ายพ่ายแต่ของหักว่าได้ยัง
ตัดเจ้าขาไก่มื้อเช้านี่เห็นเลือดเลยนะพ่อ
โย่จะว่าได้เห็นเดือนแปลงไก่น้ำพายโอ้ปกตินี่ข่อยมันจังสีไหน
อย่าเกี่ยวไว้หลายอย่าเกี่ยวก็มือ
โอ้ข่อยมันแซมเลยนี่
เอาจริงๆนะพี่น้องขอถามแน่ว่า
ไปเฮี้ยงเกี่ยวข่าวว่าส่งข่อยเด้อนี่เด้อได้
อันนี้เป็นของผู้ใด
คุณน่ะ เกี่ยวไว้เป็นเลิศสำพอโอ้ยหน้าทงหนึ่งบ่ได้จ้างเลยดำเกี่ยวสองคน
ไปอยู่นี่ ไปอยู่นี่นะทีมนาหน้าเด้อ
ผัวก็เกี่ยวไว้เมียก็เกี่ยวไว้เนาะ
นี่
มีแต่เฮานี่สะเกี่ยวซะเกี่ยวเงิม
โอ้ข่อยเกี่ยวในกล้องเราข่อยไว้ดิ ถ้าผมมีกล้องเนี่ยข่อยซ่าเลยเนาะ
<laughs>
เพราะว่าข่อยก็จะออกกัน ทักกันซ่องสาวยูทูบสาวโบผังเล่านะ ท่านผู้ใดเกี่ยวข่าวไปแล้วไอ้ ย่างมัดผมบ่มีแล้วเบิ่งเอาเด้อนี่พอดอกไม้ไผ่เห็ดมัดเข่า งามหลาย
เบิ่งอะไรโอ้พี่นางก็บ่ปากบ่ติงพุ่นน่ะ พอบ่กล้าสุกอง
ภรรยาเมีย
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวเอาลงเพจมึงก่อน
<laughs> ป้าลมเย็นสัตว์วีวีป่านนี้มื้อเช้านี่ฝนริน จนว่าสิให้โลตัสมัดเขาได้เช้านี่
เออคอยมีแน่สิเว้า มื้อน่ะพอกูเฮ็ดว่ามันน่ะซ้ำนี่
แล้วล่ะบาดนี้ลงลุ่มบาดนี้
ยัง ซ้ำนี่ตัวมันน่ะ โตบ่ใหญ่คอยเฮ็ดแล้วในท่อนะพู้ย
ไป ลง ลงพุ่นบาดนี้
ท่ออยู่กรุงเทพ
แล้วล่ะพี่น้องปงปายแถวนี้
เอ้า
คือ
ขึ้นไปเที่ยงสะโบ
งูมากิน งูมากินงู
งูมากินหนู
โอ้ยเก็บขึ้นเอาน้ำไปหาตัดอันไป
ยังแต่หลองน้ำ
มันซื้อบักยิ้วตั้งสื่อให้มัน
เก็บขึ้นเอาน้ำไม่ทาง
มันอยู่ในหันนะมันคุ้มมันกินหนูบ่ให้หนูขึ้นมากินแถวเทิงหันนี่ ไม่ได้หรอกเขาเอามันไปพว
ลงไปพุ่นบาดนี้น้ำโลตัส
กบ่จักแล้วมันโทรเอามันไปให้มันเทศบาลเอามันไป
สงสัยหนูกิน
หนูเต็มที่
เฮ้ยหนูมันดับย้อนอันงูเหลือมเลยว่ะ
นี่ มายาวเป็นทีสุดท้ายบัดนี้
เอาแล้วขึ้นเด้อ
ตีกันบอก
มันสิ11 โมงแล้วได้
ชีวิตกระสั่ง
เพื่อนเขาตีกันบอก
11 โมงตรงแล้วแล้วเขากินหนัง
11 โมงตรงแล้ว
โอ้โห
เอาแบบ11 โมงตรง
ลงให้นี่สองคนพอ
ทางในข้างน่ะก็ให้น้อยๆดอกในเทิงขึ้นไปน่ะก็
โอ้โอ้ โอ้ ยา
ยังอยู่1 2 3 4 5 6 7หายน้อย หายใหญ่อยู่ประมาณ3
ไป
นี่แหละนาเฮา
เขามันไปทางใดวะ
ไปทางนั้นแหละเกี่ยวแล้ว
อะไร อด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 อันนั้นถ่ายนักมาตั้งแต่เช้าๆได้เดียว
เอ้าเว้าแนวนี้
ก็อดแนวได้อีกบัด
เว้าแนวนี้บัด อดทำไมไปเลย ไม่ต้องอด
ประมาณ2 โมงครึ่งที่แล้ว
2 โมงครึ่งนี่นะ
โอ้ บ่ฮอด2 โมงครึ่งว่ะ เอาบ่ขึ้นได้นะตัดขึ้นเอาถ้วยแก้วมากิน ปากบิดปากบี้เอาเว้ย
โอ้ยหากินอย่างกันเด้อ
เอ้า สิเป็นหยังกินหลายคน เขาบ่ได้เอาความงาม
แต่ยังว่าแกงหัวบ่ทีมงานหัวสวย
มาเด้อท่านผู้ชมเอ้ยพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันได้อบัดนี้ขึ้นแต่ให้แต่หน้าเลยกะ มากินข้าวกับต้มไก่
เฮาก็ เฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดตัวเด่นหยังดอก
บ่แม่นต้มไก่แกงไก่ท่านผู้ชม
เฮ็ดไปเลยนะ
อืมจานเออ
แกงเห็ดจ้ำ
เฮ็ดจนมื้อหน้าเราบ่กล้าถ่ายเฮาออกนำ
แกงเห็ดบุสาวส้ม ผู้ชม
เฮาอยากเบิ่งคือกันเราสิ
แกง
กิน
กล้าถ่าย
เห็ด
ก็กิน
ออกอยู่บ่
นั่นเด้อ
สงบอย่างเงี้ย
คนกบนี่ลุงกินอยู่
กิน
ฮะ
กิน
ถ้าเป็นยังกบคือได้กินกบ
ยายเอาหายบอก
ไปใหญ่
ไง
ผักหวานมาแววจงแกงใส่เนี่ย
ไงวะ
ข้าวเสือก่อนเด้อกินข้าวเนี่ย
ตับตับ ตับตับตับ
แม่ว่าเนาะ
ตับตับบ่แม่มากระทินยังเสืองไว้อยู่ลงเสือก
ผักหวานบอก
ยำกระดูกอ่อนนะ
ลุงละใส่เบ็ดเหรอ แล้วเอาใหาย
ตอนไก่ไปใช้บดวะ
จักยังพากินจากตอนเด้อ
ก็ไม่แต่พักเต็ม
เขาใส่ข้าวปลา
ไก่ตัวซำนี้หันว่าบ่โพดได้
เว้ย
ผักยังออกแล้ว
ฮะ
เจ้าแกงขนาด
ยอดพักอีบุ่มบ้าน
อืม
เฮ้ยอุ้มบ้านในขางเพื่อนเอาเด้
มัน เป็นฮันเด้นะสามต้นสี่ต้นนะน้องซาน
คอยยอให้เจ้าแกงใส่แหน่แกงให้คอยกินแหน่
อ่ะ
มันเป็นยาได้
คอยอุ้มต้นต้มนั่น
บ้ามันนี่ลูก
ต้มแกงกินแหน่
มันเป็นยาได้มาแกงใส่กบใส่เขียดกินก็ได้
แล้ว
ก็ป่นกบ จะเอาไหน
ยอดนั่นนะเขาเด็ดมาแกง
จะเอาไหน
แกงกินบ่ลูกละ
จะเอาไหน
มันออก คอยแล้วเอามาแต่บ้าน
ป้ากินอยู่อ่ะ
อยู่พอมาปลูกมันก็ อันนี้มันก็ลูกมาอีก
ไหน บอกพี่หน่อย
แม่ เจ้าเสร็จบ่
นะ
นั่นกัน
เป็นยาดีโรคเบาหวานนะถ้าบ่เป็นเขากินมันก็ดี
เอามาไปกินเนี่ย กินเอามา
ท้องพี่นาง
ป้ากินอยู่
กินนั่น
ใจยาวบ่
ไปเอาใหม่ไปขุดอยู่แถวหาด
เอาหน่อยไหมตอนนี้เขายังห่อนท้องกินตะมงนะ
ตำรวจขั้นประเด็นกินตะมง
ผมไม่ได้คันขอแค่ ว่า
อันไหนมาแรงให้ไม่ทันเปิดรังเก่าเนี่ย
อยากว่า
กินอะไรกับอังกฤษอ่ะ เดี๋ยวบอก
เออ
เป็นขั้นกลางหลัง
เจ้ารังนี่เป็นโพสเต็มอยู่
เป็นอย่างนั้นเป็นขั้นกลางหลัง
อ้าวข้าวพุดเบิด ข้าวมันใส่เสือกันยาวหลายละคันมันลูกของคนบ่มีอันนี้บ่จ๊ะ
ใจเดิมแหละ
มึงเขาได้พี่น้อง
ช่วยกล้องไว้ทางไหนหน่อยน้อยหนึ่ง
คอยขั้นนั่นนี่ในห้องนมมาสอนอยู่กลางหลัง
ทางท้องพักหน่อยหนึ่ง เออนะ ยกมา
จะมันเป็นอย่าง
อืม
แม่ว่าประดงกับแม่
ถ้ามันหุงก็แซ่บอยู่
อยู่ขั้น
น่ะ
เอือบ
เจ้าคือ มา
กินข้าวจะบ้าลูก
ไหนแม่
แซ่บเนาะ
มันเหมือนว่าบวกกับข้าวหนึ่งก็กินแล้วข้าวกับป้าอันนี้ก็กินเกลือคือกัน
ต่อยอะไร
คันแน่ละกิน
มันว่ามันเป็น
แกงกบหอยกินก็ได้ส่วนกบอะไรกินบวบ
เจ้าต่อยต่อยเมื่อให้ปู่อยู่บ่
อยู่บ้านเขามี
เงินเราก็จะมาอยากเอาปลามันเก็บไปเนาะ
หนึ่งตั้มแตว กินได้เถื่อมันก็เบื่อแล้วมันบูดเลย
มะเขือกับท้องเถาเราบ่เคยกินเนาะ
อยู่ทางไหนกับพวกมินเขา
บ่ได้แถวก้อนนะหมดสะ
กินเขาบ่เดียวหรอก ทำเขามั้งเหรอ แกงได้
แกงไก่บ่
ไปไง เจ้าก็สินั่งกับเพื่อนเนาะ
ใส่ผักผม
ที่ทำให้เชิงมือมือไปเกี่ยวเขา
มื้อนี้สิไปเกี่ยวข้าว
หน้าเฮา
สิแล้วแล้วบ่
นั่นแหละนะ
สิแล้วมื้อใด
มือและ
สิแล้วมื้อนี้ โอ้ สิแล้วแล้วท่านผู้ชมกินข้าว
เดี๋ยวแหละแล้วก็เอา
ละ หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเราก็ ลงมาเกี่ยวข้าวอีกรอบแลงเนาะยังนา อยู่สองไร่
ไป หน้ามาเอาเขา
ยังนาอยู่สองไร่เนาะท่านผู้ชม เราก็สิมาเกี่ยวรอบแลงแล้วก็ แล้ว บ่ต้องก่อต่ำดอกก่อสูงๆ เบิ่งน้องเบียร์เกี่ยวข้าวท่านผู้ชม พอแล้วไปสอบมายังบ่ต้องสอบดอก
ป้าไว้ดีเด้อ
ระวังกอขาตัวเองเด้อ
ดำยังคงมาดำอยู่เถิง อันน่ะอุ้ยอุ้ย เขาได้ดำอยู่ท้องได้ก็ดำอยู่หลุม คัน
นั่งเกี่ยวถูกมือเด้อ
ทำบักไง
ดีใจผ่านผู้ชมทั้งหลายแล้วหน้าเลย แล้วหน้าที่เรียบร้อยแล้ว2020จบ ไปปีหน้า ปีนี้จบ <laughs> ปีหน้าสิเมื่อแล้วถ่ายคนสิเมื่อเลย สิเมื่อแล้ว <laughs>
เหลือแต่คนมาแล้วนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ใบบัวก็เป็นคน เป็นมือกล้องเนาะมื้อนี้น่ะ
ดีใจเด้
ไปเบิ่งเขาเจ้ามัดเข่าวันนี้พี่น้อง ก็คือว่ามื้อนี้เนาะก็ถือว่าเป็นมื้อดี
ข้าวเมื่อค่ะ
ข้าวเมื่อใคร
ฝ่าวเมื่อฝ่าวเมื่อพี่ฝ่าวเมื่อ เนาะพี่น้อง
ตอนนี้เฮาก็แล้วแล้วเนาะท่านผู้ชม แล้วเบิดแล้วแล้วทั่วบอดี้ละบาด ลมเย็นวอยๆเลย สะโบก็สิไปหาหมัดข้าวหมัดน้ำบัด พวกเขาเอิ้นนะพวก บาโลตัสเอิ้นนะ ตอนนี้เฮาก็มาดข่าวเนาะท่านผู้ชม
น้องพรพอนะจะจีบจ้า
น้องปอนพอ
จ้ะ ถ้าเล็กไป
โอ้ยพอน้อยๆนั่นนี่ซ้ำหมดแล้ว
คันพอน้อยนะ3คันพอใหญ่นะ2
อยู่เทิงน่ะมันหนาเนาะ เลยสามพอมันห่วยเจ้า
โอ้ย ลมตีเนาะ
เอาให้นี่ก็เกี่ยวว่านนี่ได้ให้นี่ให้เทิงนี่แมันบ่
อืม
เออ
แม่
แม่น้องมันมึงเสาเดียว
ซึ่งเจ้าตาบอดหรือซึ่งเจ้าตาถั่ววะ
ไม่ต้องเกี่ยวสาวเลยดิ
โอ้นก็เขาเกี่ยวมือเศร้านี่นะต้นนู้นบอลหัก
ตัวนี้นะเกี่ยวว่านนี่ได้ตัด
บอลเข้าเป่งน้ำแล้วนั่นให้นั่น
ตัวนี้เกี่ยวว่านตัวนี้ เจ้าตอนนั้นน่ะเกี่ยวยังมือเศร้านี่มีแต่ให้นี่ให้นี่แล้วก็เลี้ยงยาว อ่ะบ่ต้องมาดอกมันกระเทินแหละ
เพราะว่าซุมเฮาเกี่ยวแล้วมันมีน้ำมาดิ
มัดนะแล้วมัดมันสิกรอบเลย
มันกอกกับมืออื่นก็ต้อง
อ่านเนี่ย
พ้นข่าวยามมื้อแลงท่านผู้ชม
เอาแล้ว
หมดบ่ ขับไปโลดโลดนะบานนี่นะ ขับไปโลดบาน คนขาวมืดแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำมืดแล้ว
ไปครับไปเรีย
ตอนนี้ซาโบก็ถากองเขาอยู่ลานเนาะท่านผู้ชม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ตัด มาทางพี่ มาทางพี่ แล่นมาเลยนี่มาจอดนี่ก็ได้นี่ลงนี่
เอาตังค์มา
บ่
ไปจัดถึงห้องบ่
สิโยนขึ้น โยนขึ้นแล้วค่ะมันเต็มเลยจากสีกล้องตาราง ถอยไปอีกถอยไปอีก ตัด ถอยไปแล้วเอาลงวางนั่นวางแยงนะ พอ ถิ่มลงในข้างๆ มันนี่
ลงก่อนเวียก่อนลูก
ถิ่มลงเวีย ถิ่มลงในตีนน่ะก็ได้
ลงไปเท้า ลงก่อน ลงก่อน เดี๋ยวบางครั้งจะขึ้นมา
โอเคเนาะท่านผู้ชม มันค่ำแล้ว สาวโบก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อน ทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับชม